คำเบิกครับลูกสาวของทางด้านคุณนกน้อยครับ ติวเองเลยครับน้องนุ่มนิ่มมายกที่3ครับ เกมของทางด้านเพชรน้องเนยกางเกงสีน้ำเงินไม่ถอยแล้วหยกคีรีโอ้พอไม่ถอยแล้วเจอหมัดครับเอาต่อยหมัดขวาขวาบอลเน้นที่หมัดขวาครับเพชรน้องเนยดูครับเหมือนที่บอกว่าถ้าหมัดต่อยไม่ลงก็ไส้ไหลจริงหรือเปล่า
พยายามคล้องเอาไว้นะครับตีเข่าขวาครับหยกคีรีครับโอ้โหเจอพายุหมัดนะครับโชคดีครับที่เข้าประกอดไปรัด เดินเข้าหานะครับหยกคีรีครับออกซ้ายหน้าครับเพชรน้องเนยเตะซ้ายเกี่ยวแล้วจะปักศอกขวาครับ ตีไม่ตีครับตีไม่ตีแล้วตีได้ไม่ได้ครับแม่แต่งตัวนานครับคิดนานไปหน่อยครับกรรมการแยก
ก็ตียากหน่อยแล้วครับเพชรน้องเนยเองก็ป้องกันตัววงในไว้อยู่แล้วครับเอาถึงตัวอีกทีตีเข้าไปหนึ่งทีเอาละครับมวยเข่าอาชีพอย่างหยกคีรีเริ่มแล้วครับตี จังหวะยังไม่จ่าครับกดตีซ้ายตีขวาครับแล้วก็นี่อันนี้ซ้ายตบครับ พยายามจะโต้คืนกันครับเพชรน้องเนยเอารูดออกมาอีกครับหยกคีรีฟัดแล้วครับอย่างนี้เล่นกำลังแล้วครับ ก็ต้องฟัดต้องรัด ต้องหรือไม่หมดเพชรน้องเนย หมดหรือไม่หมดครับน้ำมันในถังครับต้องสำรองมาเยอะๆหน่อยเอาแล้วครับวงในเพลงเขาอันเร่าร้อนครับ นี่แหละครับ ต้นเป็นของนายปลายเป็นของฉันหรือเปล่าเอาแล้วครับเจาะมา ถึงตัวครับ ทางด้านหยกคีรีก็เต้นไม่ได้ครับคุยไม่ได้ต้องถึงตัว นี่ฮะเกมของใครของมันนะครับนอกกับในคุณป๋อง
ละเสียบขวาครับเอาละครับเริ่มตีได้ครับทางด้านของหยกคีรีครับ แม่ถูกใจเจ๊นุ่มต่อครับถีบซ้ายครับ มีอาวุธนำครับโอ้ต่อยซ้ายลำตัวครับพยายามจะงัดศอกอุ้ยสับศอกขวาได้เฉียวไปนิดเดียวครับตีเข่ามาเข่าซ้ายโต้ครับเพชรน้องเนย พยายามจะคล้องให้ได้นะครับตีเข่าซ้ายครับเอาละครับเริ่มตีได้น้ำหนักครับหยกคีรีครับตีซ้ายทีหนึ่งครับแล้วก็ยกขวาบังเอาไว้กินแล้วไม่คายเลยครับ
หนทางยังอีกยาวไกลแล้วครับนี่ช่วงปลายยกที่3โอ้ถือว่าเปิดเกมมายกนี้วงในของหยกคีรีบี้เข้ามาวางแข้งมาครับเพชรน้องเนยบังไว้ก็เอาแล้วครับสนุกละเกมอย่างนี้ครับพักก่อนครับยกที่3
899 ศูนย์การค้าตะวันนาแหล่งช้อปปิ้งกินเที่ยวทำเลทองย่านบางกะปิแล้วก็ชุดกีฬา
ยกที่4ครับท่านผู้ชม มุมแดงหยกคีรีทีมมวยไทยน้ำเงินเพชรน้องเนยนกเขากม11พยายามจะฟัดแล้วครับหยกคีรีเพราะว่ายก3นี่บี้ได้ทำท่าจะดีขึ้นมา ยกนี้ครับ เพชรน้องเนยต้องถอยแล้วครับถอยเตะ นี่ฮะสาดแข้งซ้ายมวยไทยครับ นอกจากอาวุธมวยไทยแล้วนี่อาการมวยนี่ก็สำคัญครับ
ออก
ไม่มีคะแนนก็จริงแต่ว่ามันเป็นองค์ประกอบ มวยไทยนี่มันมีศาสตร์มีศิลป์นะเป็นเกมที่ละเอียดอ่อนแล้วครับดูฮะตีเหน็บเข้าไปครับหยกคีรีตีเหน็บนี่เนี่ยช้อนจังหวะ2ครับ
แม่เกือบไปครับเกือบเสียท่า ดร.พิทักษ์ทองแพรครับแยกออกมาครับ ยังเดินต่อครับหยกคีรีครับ เตะซ้ายครับ เพชรน้องเนยพยายามจะต่อยครับ
ทางด้านหยกคีรีได้ใจแล้วครับดูจังหวะบวกจับใน นี่ครับถ้าไม่เหนื่อยไม่หมดไม่ยุบไม่ช็อตก็ตัว จับบิดบิดโอ้อ้าวล้มอยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบนครับหยกคีรี
ก็อาศัยครับ ความแข็งแรงครับ แล้วก็จังหวะจะโคนครับ เอาละครับต่างคนต่างไม่เดินครับ ยังไงครับ
น้ำมันในถังหมดละกระชอกครับ หมดเหมือนกันแล้วครับ ดูต้องออกมาเต้นออกมาผ่อนหายใจเหมือนกันหมดยกที่4ทองทวีกับศักดิ์สุริยาศักดิ์สุรินทร์เสาร์ที่19พฤศจิกายนเสาร์หน้าท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ครับ
เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่5ยกสุดท้ายครับรองคู่เอกของรายการครับพยายามเดินแล้วนะครับเพชรน้องเนยครับ คือต้องงัดต้องฮึดขึ้นมาครับ ไม่งั้นละแหมลำบากครับ ลำบากคนเดียวไม่พอครับผู้โดยสารเพียบเลยครับ ตีเข่าซ้ายครับหยกคีรีโอ้ในนี่แข็งแรงจริงๆครับ
ในนี้แน่นอนเลยแหละครับ ถ้าบอกแล้วครับต้นเป็นของนายปลายเป็นของฉันหรือเปล่า นี่ฮะนอกกับในครับหมัดกับเข่าแล้วครับคู่นี้ สู้กันมา4 ยกเราเห็นฮะ มาตีนต้นกับมาตีนปลายครับคู่นี้
เงินแสนมาครับจากรางวัลเตะก้านคอครับ
ครับ แต่วันนี้สู้ได้ถึง5 ยกครับ จบแล้วครับเสียงระฆังสปิริตของนักมวยแสดงออกครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเป็นความงดงามของมวยไทย ดูกรรมการดร.พิทักษ์ทองแผ่ครับชี้ขาดบนเวที คะแนนข้างล่าง3ท่านครับ ไปแล้วครับตามภาพตามสายตาเลยคู่นี้ครับ ไปที่มุมแดงจากจังหวัดสุรินทร์หยกคีรี TN มวยไทยครับ นี่ฮะยิ้มเลยครับ เป็นฝ่ายชนะไปครับติดตามผลงานของเขาครับ